สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 14 เหมือนเดิม ไม่ใช่ครับ 15 แล้วนะครับ เวลาประมาณจัก 17 นาฬิกานะครับ 56 นาทีนะครับ 6 โมงแลงแล้วครับพี่น้อง วันนี้ครับ 15 พฤษภาคมนะครับ กะบ่มีหยังครับ เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องนะครับ อยู่กับ L5018 ครับ นู่นเล่นขี้โคลนอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับ มื้อนี้กะ 24 ไร่ผ่านไปในตอนเช้านะครับ ตกบ่ายมาครับ คันนับรวมตัวนี้ก็สิตกไปประมาณ 30 กว่านะครับ ยังบ่หมดงานนะครับ เหลืออีก 1 คิวนะครับ ที่หว่านข้าวไว้นะครับ มื้อนี้วันเสาร์ครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ครับ ก็นัดกันหว่านข้าวครับ ประมาณ 4 คิวนะครับ นับได้ประมาณจัก 35 ไร่นะครับ ถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับ เหตุการณ์ปกติก็คือฝนบ่ตกนะครับ ก็สิแล้วไวอยู่ครับ เพราะว่ามันทำง่ายนะครับ เฮาปั่นดินแห้งมันจะเฮ็ดง่ายนะครับ แต่ปั่นดินเปียกแบบนี้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราต้องเร่งรถหลายกว่าเก่านะครับ เร่งรถหลายกว่าเก่า แล้วก็เครื่องรถมันจะดรอปลงนะครับ แล้วก็หนัก เปลืองน้ำมันนะครับ มื้อนี้พา คลิปนี้นะครับ บ่แม่นมื้อนี้ ขอโทษขออภัยนะครับ คลิปนี้พาเบิ่งครับ L5018 เล่นโคลนนะครับ เทคนิคการปั่นในขี้ตมนะครับ ก็เฮ็ดจั่งใดนะครับ เกียร์ 2 ไฮนะครับ ปั่นแล้วก็จะยากๆ หน่อยนะครับ เกียร์ 1 ก็พอปั่นได้นะครับ เอารถลงเล่นขี้ตมครับพี่น้อง ก็เห็นความต่างระหว่าง 45 ในตำนานนะครับ เป็น 45 รุ่นเก่านะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ 45 กับ 50 นะครับ ต่างกันหม่องใดนะครับ เข้าใจว่า 50 เป็นรถรอบเร็วนะครับ เป็นรถรอบเร็วครับพี่น้อง แล้วก็ 45 เป็นรถรอบที่ช้าลงมากว่านะครับ ข้อดีของ 50 นะครับ ก็คือ เมื่อเจอดินแห้งๆ นะครับ ดินแห้งๆ พื้นแห้งๆ ที่รถยืนได้ถนัดๆ นะครับ มันจะพุ่งด้วยความเร็วที่น่าประทับใจนะครับ ความเร็วที่น่าประทับใจนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นพื้นขี้ตมขี้พองแบบนี้ครับ ผมว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัว ไผสิแย้งก็แย้งได้นะครับ ผมบ่ติดขัดอิหยังนะครับ ผมว่ามันสู้ 45 ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นขี้ตมขี้พองแบบพื้นที่แบบเปียกๆ นะครับ สู้ 45 บ่ได้นะครับ เพราะว่าหยังนะครับ 45 เหยียบนี่เป็นม้านะครับ เหยียบเป็นม้านะครับ ควันดำขึ้นปึ๊ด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  แต่ว่ารถก็ไปตามรอบนี่ครับ แต่ว่าพื้นเทิงนี่บ่ได้ครับ เป็น 50 นี่ก็บ่ได้นะครับ นะ เห็นบ่ครับ ฟังอาการเสียงดรอปนะครับ ฟังอาการเสียงดรอป อันนี้คือปั่นเกียร์ 1 นะครับ ปั่นเกียร์ 1 นะครับ ฟังอาการเสียงดรอปนะครับ เอากะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง สักครู่นะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ หลักการนะครับ หลักการปั่นและวิธีการนะครับ ผมได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หลายท่านซึ่งเรียกว่าอาจารย์ อาจารย์เพิ่นว่า อาจารย์อีหยังน้อครับก็ตามประสาครับ นี่ครับงานที่เราได้ออกมา ประมาณนี้นะครับ ตามประสานะครับ ผมสิบอกเลยครับ ปั่นดินเปียกอ่ะดีกว่าปั่นดินแห้งนะครับ <laughs> ส่วนตัวนะครับ คือดินเปียกเนี่ยงานมันจะเก็บได้ละเอียดครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวหว่านก็อาจสิบ่โป่งนะครับ ถ้ามันแช่น้ำ ถ้าแดดบ่ถืก แต่ว่าถ้าฝนมาซ้ำนี่จบเลยครับ คือสิบ่โป่งดอกนะครับ แต่ถ้าแดดถืกก็อาจสิโป่งนะ โป่งดี นะครับเนาะ โป่งคืองอกนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่ง50ครับ เล่น พื้นดินที่มันเปียกนะครับ เพราะว่าฝนตกเพิ่งเซานะครับ คันซั้นก็น่าจะแล้วไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นมีแมคโครนะครับ โกเบโก SK 200นะครับ รุ่น 8 มาขุดโคกหนองนาครับพี่น้อง เอาสร้างเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ พาไปเบิ่งรถไถ พี่น้องจะสังเกตว่าเวลามันถึกหนักครับ เครื่องมันจะดรอปลงนะครับ แต่ว่ามันบ่มีควันนะครับ มันเป็นรถที่ผมบ่ฮู้ศัพท์ทางช่างนะครับ ว่าเขาเอิ้นว่าหยังครับ แต่ว่ามันบ่มีควันนะครับ คือดรอปลงก็จริง แต่ว่า ไม่ได้กินน้ำมันเพิ่ม ไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ ถ้าน้ำมันมันลงหลายก็สิมีควันดำๆออกนะครับ คือ 45นะควันดำปื๊ดเลยนะครับ ถ้าจะกรณีเครื่องดรอปแบบนี้นะครับ แต่นี่ไม่อันนี้ครับ ไม่ดำนะครับ นี่ครับ วิธีการเวียนสาย เวียนสายถึงแล้วนะครับ อันนี้พื้นเปียกนะครับ พื้นเปียกก็จะเฮ็ดยากหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าเก็บงานได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นมันเปียกนะครับเนาะ วนสองรอบแล้วก็วนเข้าในนะครับ แบบนี้ก็บ่ผิดนะครับ พี่น้อง วิธีการแบบนี้คือบ่ผิดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเกียร์น่าจะเกียร์2แล้วนะครับ เกียร์2แล้วนะครับ วนเข้าในนะครับ แต่พื้นเปียกคือ50คือมีปัญหากับตรงนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับ ว่าเวลารอบมันตกนะครับ มันสิเร่งหาบ่มา เราต้องยกอุปกรณ์ขึ้นนะครับยกไฮดรอลิกขึ้นนะครับ แต่ว่าดินแห้งต้องยกให้เขานะครับ จวดจาดฟาดบึ้มนะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้อง มันจะอึดมันจะอึดนะครับ มันจะหายนะครับ เฮาต้องกรณีแบบนี้เฮาต้องยกอุปกรณ์ซอยนะครับอย่าปล่อย ถ้าปล่อยรถดับแน่นอนนะครับ ยกหารอบให้ได้นะครับหารอบให้ได้ ครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ้าเวลาถอยรถไม่ปิด PTO เหรอครับ บ่ปิด PTO บ่ครับ กรณีที่ถอยบ่ได้ถอยเข้ามุมนะครับบ่ได้ถอยไปชิดคันหน้าแห้งนะครับคือคันแท้นะครับ <laughs> บ่ได้ถอยไปชิดคันแท้นะครับสามารถที่สิบ่ต้องปิดก็ได้นะครับแต่ว่า ข้อควรระวังก็คือห้ามยกสูงนะครับ เพราะหยังครับพอยกสูงมันสิแพ้กากบาทนะครับกากบาทตรงเพลา PTO นะครับมันสิดังปัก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 เดี๋ยวมันจะแตกนะครับเดี๋ยวมันจะแตก ยกต่ำๆในระดับที่มันพ้นพื้นขึ้นไปสักนิดหน่อยก็ ใช้ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่ารถรอบเร็วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะ drop มันจะอึดลงนะครับ ไม่ต้องยกสูงนะครับยกพอประมาณนะครับพี่น้อง วิธีการว่าสังเกตว่าเขายกสูงไปหรือเปล่านะครับให้ฟังเสียงกากบาทถ้ามันมีเสียงปัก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  แสดงว่าเขายกสูงไปนะครับ วิธีการปั่นตมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พามาชมเป็นตัวอย่างซื่อๆนะครับพี่น้องโอ้ยแดดลมลมตกครับฝนตกนะครับ ถ้าในกรณีที่มันมีน้ำแบบนี้นะครับมีน้ำแบบนี้คือมันจะปั่นง่ายกว่าที่มันเป็นตมนะครับเพราะว่า ในกรณีที่มีน้ำก็คือ โอ้ย รถมันจะเดินง่ายนะครับแล้วก็ มันสิบ่เป็นเขาเอิ้นว่าหยังครับ มันจะไม่เหนียวมันจะบ่ดึงรถนะครับรถ ก็สิเดินง่ายนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ได้มีเนื้อหาสาระอิหยังนะครับจักสิตั้งชื่อคลิปว่าจั่งใดดอกนะครับ <laughs> เสียงเว้าลาวก็สิส่งออกไปทางกระแดะกระแดะเนี่ยนะ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยประการใดสามารถคอมเมนต์หรือความคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์ไว้นะครับยินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับอั๋นรถไถซิ่งสวัสดีครับ